ค่ะ อันนี้จากเว็บ boxoftool นะคะอันนี้เรากำลังจะลองเครื่องปั่นไฟนะคะ daewoo รุ่น 8000E นะคะ เดี๋ยวเราจะลองสาธิตให้ดูนะคะ ก็คือใช้กับ ตัวนี้เป็นเครื่องตัดไฟเบอร์นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะลองกับตู้เชื่อมให้ดูด้วย โอเค พี่รุนสตาร์ท ค่ะ และเดี๋ยวต่อไปเราจะลองกับตู้เชื่อมนะคะ ตู้เชื่อม โอเคนะคะ เดี๋ยวเราจะลองสองอย่างพร้อมกันดูนะคะ ระหว่างตู้เชื่อมกับเครื่องตัดไฟเบอร์ โอเค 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 เครื่องใช้งานได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น ปิดก่อนพี่รุน ไม่ว่าจะเป็นตู้เชื่อมแล้วก็เครื่องตัดไฟเบอร์นะคะ สามารถใช้งานพร้อมกันได้เลยทั้ง2ตัวนะคะ อันนี้นะคะ ถ้าลูกค้าสนใจสอบถามสินค้าเพิ่มเติมนะคะ 081-576-8675 นะคะ นี่เป็นเบอร์เฮียนะคะ สามารถติดต่อเฮียได้ตลอดเวลาเลยค่ะ